สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มเปรียนันกิตยาสวัสดิ์ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับบริษัท Joy and Coin Corporation หรือ เจ แอนด์ ซี นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านเคยสงสัยไหมคะว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยคืออะไร ยุ่งยากหรือเปล่า และเป็นธุรกิจแบบไหน ต้องบอกค่ะว่าเหมือนอาชีพทั่วไปนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ ตำรวจ นางพยาบาลค่ะ หรือว่าพนักงานบริษัทนั่นเอง ว่าแต่ธุรกิจขายตรงหรือการขายตรงนะคะ จะเป็นอาชีพแบบไหนกันแน่ เดี๋ยวส้มหาข้อมูลให้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับการขายตรงความหมายก็คือว่าการทำตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคไปเสนอขายให้กับผู้บริโภคโดยตรงค่ะณที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคหรือว่าสถานที่ทำงานนั่นเอง พนักงานนะคะก็จะมีการทดลองแล้วก็การสาธิตสินค้า ส่วนข้อดีของการขายตรงมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะแล้วก็ไม่มีการวางสินค้าอยู่ทางหน้าร้านค่ะ รวมถึงพนักงานเนี่ยก็จะมีการทดลองแล้วก็สาธิตสินค้าให้กับผู้ที่สนใจสินค้านั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะมันเป็นการลดต้นทุนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องมีบริษัทอยู่ในย่านใจกลางเมืองค่ะ คุณสามารถที่จะทดลองและใช้สินค้าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้ด้วยนะคะ และเป็นอาชีพที่อิสระและสามารถทำรายได้ของคุณมหาศาลค่ะ สำหรับระบบของการขายตรงที่เป็นที่นิยมในเมืองไทยนะคะ มีอยู่ สอง ระบบด้วยกันค่ะ ระบบแรกคือ เอส เอ็ม แอล นั่นเองค่ะ เป็นระบบการขายตรงแบบชั้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เดินขายสินค้าตามสถานที่ต่างๆ แบบไม่ซับซ้อนค่ะ ส่วนระบบที่ สอง นั่นคือ เอ็ม แอล เอ็ม นั่นเองค่ะ เป็นระบบการขายตรงแบบหลายชั้นค่ะ คุณผู้ชมสร้างรายได้กับคุณได้ค่ะ และวันนี้ค่ะ หมดเวลาของส้มแล้วกับรายการ All About JC ค่ะ และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะส้มก็จะมีข้อมูลและเรื่องราวต่างๆของบริษัท Joy and Coin Corporation แล้วก็ เจ แอนด์ ซี มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ